นมัสการครับปู่ครับ
เออเอานั่นล่ะ กราบนมัสการดีๆไปงามเจริญพรญาติโยม
นะครับมื้อนี้ก็สิได้
วันนี้สิเข้าสู่วิธีเสียบผูกคอตายเด้อ
ครับ
ไปเอามาวางยานี่ สดๆร้อนๆเอาบัดนี้ ผู้ตายก็คือสิได้อยู่ได้กินแล้วล่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาก็หิวมาก ออกฮ้อนออกร้นด้วยกันนี่
โอ้ หิวข้าวหิวน้ำเนาะปู่เนาะ
หิวข้าวหิวน้ำออกฮ้อนออกร้น
ก็ได้แต่งพาข้าวให้แม่นบ่ปู่
เอออันนี้ตายย้อนยุบย้อนยาดอก บัดนี้เฮ็ดสิเด้อ ให้เอาออกใหม่ เนี่ย เอาออกใหม่แล้วก็เฮ็ดใหม่
จับทางบ่ปู่
บ่สิบอกวิธีเด้อ สิบอกวิธี นี่ นี่คืออยู่ข้างในแล้ว เราก็เปิดเบิ่งมันสิเป็นผ้าสองพับตะโบ้รู้จักมันหยังล่ะนี่อันตัวนี้บ่เรียบร้อยจั่งซี้เราก็เฮ็ดใหม่เนี่ย
ครับ
เฮ็ดให้มันกลมๆบอดหลอด หมุนหาทางมันให้ได้ จั่งซี้เด้อมันเป็นเลขเนี่ยตั้งแต่หนึ่งไปถึงศูนย์มันมีอยู่สิบอันเดี๋ยวใส่ข้างในไว้จั่งซี้เด้อ
ครับ ครับ
นี่เห็นบ่ เนี่ยคือใส่ข้างในไว้พับเข้า พับเข้าแล้วก็
หมุนบ่ปู่
เอ่อพันเข้าคือพันยานี่เอาอย่าให้ปู่เฮ็ด เดี๋ยวสิหาไว้แอบไว้ข้างนอกอีกดิ
เอานี่คุณพ่อเฮ็ดมาที่นี่นี่นะครับ
เอาม้วนดีๆเขาไปเฮ็ดซอยกันจั่งแล้วไว้มา
คุณพ่อเข้ามา
ไปเฮ็ดซอยกันเออ
บ่บ่อยากเข้ากล้องวะ
เฮ้ยเขาถ่ายไว้แต่มือ พันแน่นๆพันแน่นๆให้กลมบ่หลอดคือยาสูบพอใส่มือหันเขาสิ
อ่าเฮ็ดเลย
ไม่ใช่ง่ายขึ้น
เลยเอ อ นี่เอาเฮ็ดซอยกันเด้อ
แนวมองมันหลายโพด
เออเอา เพิ่นถ่ายเอาแต่มือเขาแหละเอาถ่ายอันนี้จักครบบ่ครบเอาอนุญาตมาคำได้เท่าใดก็เอาส่ำนั้นล่ะ ยากเอ้ย
อยู่ในนี้เด้
บาท
หมุนไปหมุนให้คุณพ่อพันแล้ว
เก้าบาทเก้าดีสิบดี
นี่นะครับ
เก้าดีสิบดี
อันนี้เขียนเขียนไว้อย่างดีว่าแต่เอาได้สายสิญจน์เขียนอย่างดี
พันไว้จั่งซั้นล่ะ
พันอย่างดี เอาให้แน่นๆเลยเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับใส่หลวงพ่อตรวจเบิ่งดู ให้แน่นกว่านี้เด้อสิรุ่นเด้อ
ครับผม
เอาไปซะก่อน ลาเอ้ยกินอิ่มแล้วให้เบิ่งตัวนี้ดีๆเด้อนี่เด้อ งวดประจำวันที่สิบหกเนี่ย
สิบหกกรกฎาคม
นั่นคันออกที่ออกจังซั่นล่ะเลขบัดนี้เอาเข้าไว้ทางใน เข้าใจเด้อ นี่ออกบ่เป็นทางการเขาเอิ้น เอาใส่ไว้ในพี่ สู่อันเลยอย่าหลง เออพันให้แน่นอย่าย้านบ่ เออนี่คือตะโบเฮ็ดนี่ กลมบ่รอดแก่นๆไว้จังซี้ เอา
อืมเฮ็ดคักๆเด้อเขาสิว่าเราหลอกลวงเขาเด้ผู้เขาเบิ่ง
เอาคันออกมาแล้วเอาเข้าไว้คืน ปีนผ้าออกมา
อืม อืม
มันมีหลายอันบ่
มันมีสองอันนี่
มันออกมาแล้ว
อ๋อแสดงว่าอันผ้าผืนหนึ่งบ่มี
มื้อนั้นมันมีสองอันติ
ครับ
มื้อนั้นเราเฮ็ดบ่เรียบร้อย เออ
อ๋อ
เอาถ้าถ้าใส่อันมันบ่มี เพราะว่าต้องเฮ็ดเบิ่งซุอัน ใส่อันมันบ่มี
ครับ
คือการเก็บต้องเก็บให้เรียบร้อยของไผของมันจั่งซี้นะ นี่ล่ะให้โยมเฮ็ดเองจั่งแน่นอน ออกคือออกให้เห็น ใส่เบิ่งตัวนี้เบิ่งมันบ่ทันแน่น เจ้าต้องพันผ้าให้แน่นซะก่อนเออพันผ้าให้แน่นแล้วก็จับถูกลายมัน
นี่ไอ้ปู
จับถูกลายจั่งซี้นี่ เขียนจั่งซี้ส่ำนี้ เขียนไว้ มันเขียนส่ำนี้ก็แน่นแล้วเอาเฮ็ดตัวใหม่ไปเลย เออ เอาเลขมันมีแต่หนึ่งไปถึงศูนย์เด้อแต่ละตัวคันออกตัวเดียวคือตอง มีบ่อยู่หั่น มีบ่
นี่ครับ
เออ เออ นั่นล่ะเอาพันเขาเลยนี่
อืมเอาไว้ในหั้นล่ะแล้วก็พันเข้า
เออ พันเขา มันบ่ยากดอกคันเข้าใจอะ เสียกเส้นนี้เป็นเส้นที่สอง ขี่รถไปเอามาบางอย่างน่ะร้อนๆผู้ใหม่เออ
อืมอันนี้เป็นเป็นของผู้ใหม่บ่แม่นของผู้เก่า
ของผู้ใหม่
นะครับเป็นของผู้ใหม่เด้อของผู้ใหม่แล้วงวดนี้
เอาพันดีๆ เออนั่นล่ะบัดเอาเสียกเคียนเข้าไป กินข้าวกินน้ำซะบักหลาย มาหาหลวงพ่อแล้วก็ได้อยู่ได้กินเด้ กินแล้วต้องบอกเลขบอกหวยเพิ่นเอาตัวใดมันสิถูกออกมาตัวบ่ถูกอย่าออกมา เฮ็ดให้บ้านให้เมืองมันเสียเงินบ่แม่นแนวเด้ สามตัวบนสองตัวล่างหรือสิออกจั่งใดก็แล้วแต่ภูมิปัญญาของตัว เออ
เข้าคักๆ
ให้มันเข้าให้บ้านให้เมืองเขาได้เงินได้ทองตั่ว มีบ่ในหั้น
บ่มี
บ่มีเอาตัวนี้ใส่ เออ มันสิเป็นตัวนี้ เออ ใส่ไว้ซั่น ผ้ามันตรงๆแล้วก็พันเข้า <coughs> เพิ่นนี่อยู่หม้องดีกินดีบ่หิวปานใดเพิ่นนั่นโอ้หิวหลาย
ครับ
อดอยากจนตายจนผูกคอตาย เออ มันเข้าในนี้ เสียบเคียนไว้ วางไว้บัด ให้มั่นใจว่าอยู่ข้างในเบิด อย่าลงไว้ข้างนอกเด็ดขาด โชคโลาภแท้ๆล่ะมันอยู่ข้างในก็พันเข้าไปเลย มันอยู่ข้างในเราก็พันเข้าไป กินข้าวกินน้ำนั่นหลังไป อ่า มาตอนแล้วตอนนั้นเสียกนี่ อยู่หลงบ่ได้มันก็ไปของมันคือเก่า
ครับ
เอาบักประเคนมาให้ เคนมาประเคนมา เขา ลาเอ้ยบัดนี้ บัดนี้สิได้ทำพิธีเด้อ เฮ็ดดีเฮ็ดงามเฮ็ดให้ถูกต้อง คือเอาเสียกผู้ตายนี่มาเฮ็ด คันเขามีบารมีก็ให้ออกมาเลขตัวใดที่ถูกก็ให้ออกตัวใดบ่ถูกอย่าออกเด้ เออให้เอาตัวถูกออกเด้อบักหลางวดประจำวันที่สิบหกวันหยังวะ
สิบหก กค
วันหยัง
มันตรงกับวันหยัง อ๋อ
วันอะไร
ไล่เบิ่งวันหยังเออประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบนาที
เบิ่งโทรศัพท์ ดูข้างใน ครับ
เออเวลาเขาสิออกวันที่สิบหก
วันที่สิบหกนี่ตรงกับวันอาทิตย์
เออเลขวันอาทิตย์เด้อบัดนี้เด้อ ตรงวันอาทิตย์พอดีวันที่สิบหกบ่ายสามโมงสี่สิบนาที สลากกินแบ่งของรัฐบาล สิออกรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามก็สร้างเลขล่างและเลขบนสามตัวนั่นให้ออกมาณบัดนี้ณเดี๋ยวนี้ เออใช้พลังอำนาจของตัวใช้ความสามารถเด้อล่ะเด้อ นั่นล่ะ ตัวที่เฮ็ดออกจั่งใดก็ให้ออกมาให้ออกให้ดีให้งาม นี่ครบนั่งอยู่นำกันสี่คนนี่เป็นสักขีพยาน ให้ตัวเฮ็ดออกมาให้มันถูก เออ อ่า ตะวันเมฆเมตตาตาปฏิตานิตาวิวัง ตาเมตุเตเตเมตาเมตังเสตังติเตเตตังมุตรุบันตังเสวตุมิเตเตมาเรตุเตวะสลังติเสวะตังสัพพะตา ตาตาวิเตโยตาตาตะเมตุเตตังสลังสโรยตาตังสลังโรยมันตังสลังสโรยตังตา เอาออกไปปูเด้อ ได้ห้ามไม่ออกมา ออกมาเขาจะกินในท่านหา ไหนมันก็ เอาออกมาใส่เด้อ สามตัวบนสองตัวล่าง ออกมาเลยให้ถูกคน เอาให้ออก เอาเปิดเบิ้งบัดนี้